กองสลากปรับปรุงระเบียบห้ามคนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ขึ้นเงินลอตเตอรี่ วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ ระเบียบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ว่าด้วยการกำหนดขั้นตอนการจ่ายรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล และหรือสลากอื่นที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อจำหน่าย ฉบับที่ สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงนามโดย พลตรีเอกบุญส่งจันทรีศรี ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ประกาศ ณ วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเนื้อหาดังนี้โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขปรับปรุงระเบียบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ว่าด้วยการกำหนดขั้นตอนการจ่ายรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล และหรือสลากอื่นที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อจำหน่าย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้สอดคล้องกับบทบัญญัติในพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ฉบับที่ สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อกำหนดวิธีการปฏิบัติงานของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบแปด วงเล็บ สอง แห่งพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงวางระเบียบไว้ดังนี้ข้อ หนึ่ง ระเบียบนี้เรียกว่าระเบียบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ว่าด้วยการกำหนดขั้นตอนการจ่ายรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล และหรือสลากอื่นที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อจำหน่าย ฉบับที่ สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สอง ระเบียบนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศเป็นต้นไป ข้อ สาม ให้ยกเลิกข้อความในข้อ ห้า ของระเบียบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ว่าด้วยการกำหนดขั้นตอนการจ่ายรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล และหรือสลากอื่นที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อจำหน่าย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน ข้อ ห้า ห้ามบุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ติดต่อขอรับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล และหรือสลากอื่นที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อจำหน่าย ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า ข้อ ห้า ในระเบียบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ว่าด้วยการกำหนดขั้นตอนการจ่ายรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล และหรือสลากอื่น ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อจำหน่าย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ถูกยกเลิกระบุไว้ว่า ห้ามบุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ ติดต่อขอรับเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล และหรือสลากอื่น ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อจำหน่าย แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส ยื่นขอรับเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล และหรือสลากอื่น ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อจำหน่าย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ดอทคอม